คอนนิจิว่ากับรายการ AC Gamer นะฮะ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม Nine Evolution ใช่ไหม Imat ครับ ก็จะมา เล่นมันเป็นเกมแนวพวก เรียกว่าไงอ่ะ เกมบอลเลย์บอลประมาณนี้นะครับโอเคงั้นจะไปเล่นในโหมด Record นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ไปดีกันเลยนะครับ ก็จะไม่พูดอะไรมากนะ ก็จะเล่นอย่างเดียว ตึกโง่เองครับ โอ้โห ตกมารอบแรกก็ตายเลยนะฮะ1-0นะฮะ โอ้โหอ่อนมากครับ นี่ฮะ นี่เขาเล่นยังไงเนี่ย ความอ่อนมันอยู่ตรงนี้เองเหรอ นี่มันต้องเจออย่างนี้ ตีอัดอย่างเดียว ตีอัดอย่างเดียว โอ เค ได้ไปอีกแล้วนะ 7-1 นะครับ เนี่ยก็ชนะไปอีกแล้วนะครับ จะได้เงินมานะครับ โอเคนะฮะ ก็มารีวิวกันแค่นี้นะครับ กับเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปพวก การโหลดต่างๆ ก็เดี๋ยวจะไว้ในใต้ล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ไซโยนาระนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย